เปิดใจคนขายมาลัย ขวัญใจโซเชียล เปลี่ยนสี่แยกเป็นรันเวย์ เมินถูกทาบทามเข้าวงการ จากกรณีเฟซบุ๊ก Eakkaraj Nonkamwong ได้โพสต์ภาพวีดีโอ คนเดินขายพวงมาลัย ลักษณะการเดินแบบ สร้างความสนุกสนานเสียงหัวเราะ ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ท่ามกลางแดดที่ร้อนจนใครๆก็ต้องพากันหลบ พร้อมกับโพสต์ข้อความว่า แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุข แฮชแท็ก ที่ไหนก็ได้ แฮชแท็ก ตรงไหนก็ได้ แฮชแท็ก สี่แยกชุมแพ หลังจากคลิปได้เผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาชมและแชร์ส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างชื่นชมในทำนองเดียวกันว่า ถ้ามีใจรักในงานที่ทำ ทำทุกอย่างด้วยใจจริง ไม่ว่าอาชีพไหนก็สนุกและมีความสุขได้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณสี่แยกออสดาวเงิน เทศบาลเมืองชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น พบกับนายอังคาร สอนสิทธิ์ อายุ ยี่สิบสอง ปี เปิดเผยว่า หลังจากเห็นคลิปที่ตนเองในเฟซบุ๊กที่มีคนแอบถ่าย นำมาโพสต์ไว้ ทีแรกก็ตกใจเหมือนกัน เดินขายพวงมาลัย อยู่ก็มีคนมาทักถาม ปกติเป็นคนชอบสนุกสนานอยู่แล้ว ชอบเดินแบบเล่นๆ ร้องเพลงไปวันๆ ตนเองมาอาศัยอยู่กับย่าที่ชุมแพ และมาขายพวงมาลัยได้ประมาณหนึ่งปี ชอบอาชีพนี้ เพราะเป็นอาชีพที่สุจริต สบาย เป็นงานอิสระ ไม่มีลูกน้อง ไม่มีเจ้านาย ไม่ต้องมีความเครียด ไม่มีใครมาด่าหรือบังคับเราได้ อยากขายก็เดินขาย เหนื่อยก็มาพักและเพราะเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน เฮฮา เคยมีคนมาถาม ชวนให้ไปเดินแบบ ร้องเพลงบ้างเหมือนกัน แต่ก็ปฏิเสธไปเพราะไม่ชอบให้ใครบังคับ พาไปไหนมาไหน ทำอาชีพนี้เป็นตัวตนของตนเองดี อยู่กับบ้าน อยู่กับย่าสบายใจดี ถึงจะร้อนแดดขนาดไหน ก็จะเอาความสนุกออกมาก่อน แล้วเราก็จะสนุกไม่เหนื่อยไม่ร้อน ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ